สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะพี่เมย์นะคะยินดีต้อนรับนะคะท่านเข้าสู่รายการนะคะส่งเสริมสุขภาพใจนะคะของศูนย์สุขภาพจิตที่
สวัสดีค่ะน้องเหน่งค่ะ
12 ร่วมกับโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์ค่ะวันนี้เรามาเจอกันแล้วนะคะวันจันทร์นะคะพี่เมย์เรามีอะไรมาฝาก
จ้ะ วันนี้นะคะในเรื่อง
สมาชิกของเราบ้างคะ ค่ะ
สุขภาพกายเอ้ยสุขขอโทษขอโทษ เริ่มใหม่ได้ไหม <laughs> เอาจริงเหรอ
ค่ะ
สุขภาพใจเริ่มที่ใส่ใจค่ะ
ค่ะอ๋อทีนี้สุขภาพใจเราก็มองเห็นว่ามันก็ไปควบคู่กับ
โอเคค่ะ อืม
สุขภาพกายนะคะพี่เมย์เขาบอกว่าจิตเป็นนาย
ค่ะ กายเป็นบ่าว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นดูแลผู้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคทางกายแล้วก็ต้องอย่าลืมดูแลด้านสุขภาพใจด้วยนั้นเคล็ดลับเทคนิคที่เราวันนี้ที่เรามาให้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
สามารถประยุกต์ใช้ได้ กับชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ
ค่ะ
เรามีอะไรมาฝากก่อนตอนนี้เราเรียกว่า
โอ้มีอยู่หลากหลายด้วยกันนะคะหลากหลายวิธีการเริ่มต้น
ค่ะ
อันที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่องการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่า การออกกำลังกายเนี่ยให้ได้อย่างน้อยครั้งละ30นาทีขึ้นไปแล้วก็ให้ได้สัปดาห์ละอย่างน้อย3 ครั้งนะคะ
จัน ค่ะอืม
ในการเขาบอกว่าในการเดิน ใน1นาทีเนี่ยจะทำให้อายุไขเราเพิ่มขึ้น2 นาที
อื ม
ค่ะดีไหมคะถ้าเกิดเราออกกำลังกายสัปดาห์หนึ่งสัก2ชั่วโมง
ค่ะ
อายุไขเราเพิ่มขึ้นอีก4 ชั่วโมงดีไหมคะเอาอืมค่ะ
ยืนเนี่ย โอ้โห ถ้างั้น ถ้าบอกได้ว่าถ้าเพิ่มอายุยืนยาวนี้เราก็ต้องหันมาออกกำลังกายแล้วแหละ
ค่ะ อ่า
แต่ทีนี้การออกกำลังกายที่สมาชิกของเราในที่อยู่โรงพยาบาลสนามหรือว่าที่อยู่ทางบ้านหรือที่อยู่ที่กักตัวหรือในสถานที่ที่ทำงานนะตอนนี้เนาะ
ค่ะ อ่าค่ะ
บุคลากรของเราบุคลากรในการแพทย์เราก็มีการทำงานอยู่ด้วยนะคะในโรงพยาบาลสนามตรงนี้วิธีการออกกำลังกายพี่เมย์ต้องเลือกวิธีการหลักการก่อน
อ๋อต้องเลือกให้เหมาะสม เหมาะสมกับเพศกับวัยกับอายุนะคะ
เพศหญิงก่อนนะเพศหญิง
แล้ว เพศหญิงก็ต้องออกกำลังกายที่เหมาะสม
อืม
แล้วก็วัยก็เช่นเดียวกันก็ต้องเหมาะสมไม่ใช่ว่าออกกำลังกายจนเกินกำลังของตัวเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ ค่ะ
เด็กออกกำลังกายได้ไหม
ได้ค่ะ
อืม
เด็กเด็กหรือว่าวัยรุ่นอะไรเนี้ยอาจจะออกกำลังกายที่ใช้แรงได้เยอะหน่อยแต่พอเป็นวัยผู้ใหญ่หรือวัยสูงอายุก็ต้องเลือกการออกกำลังกายที่ใช้แรงไม่เยอะอย่าทำจนเกินตัวพอทำเกินตัวเนี่ยอาจจะทำให้บาดเจ็บพอบาดเจ็บก็จะทำให้รู้สึกเบื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันหลังก็ไม่อยากออกกำลังกายอีกต่อไปอะค่ะ
ค่ะ ทีนี้สมาชิกที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามของเราเนี่ยตอนนี้ก็จะบางคนอาจจะเคยคุยบอกว่ามีปัญหาเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
นะคะ อืมค่ะ
นะคะเป็นเพราะว่าเราขาดการออกกำลังกายหรือเปล่า
อ๋อเป็นได้ค่ะเพราะงั้นการออกกำลังกายสม่ำเสมอมันอาจจะนอกจากช่วยให้สุขภาพแข็งแรงแล้วมันอาจจะทำให้เกิดการผ่อนคลาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะทำให้
และที่สำคัญก็คือพี่เมย์ทำให้
ค่ะ ค่ะ
พวกเราเนี่ยคนที่ออกกำลังกายแล้วเป็นไงสารหลั่งสุขออกมาแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
นอนหลับได้เป็นไง
ดีขึ้นค่ะค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการออกกำลังกายนอกจากซ่อมแซมเซลล์แล้วเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายขึ้นมาแล้วมันก็เป็นการวัดสมรรถนะปอดด้วย เราพบเห็นว่าทางการแพทย์นะคะ
ค่ะ
อาจารย์แพทย์ท่านบางท่านเนี่ย ให้สมาชิกของเรามีการออกกำลังกายด้วยแล้วก็ค่อยไปวัดออกซิเจนแชทอีกทีนึงเป็นการทดสอบสมรรถภาพด้วย
อืม วัดความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดค่ะ
ออกซิเจนในเลือด พี่เมย์ที่คุณหมอบอกให้ทำนะที่เห็นมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ อ๋อที่ให้เดินนั่นเหรอคะ
มีอะไรบ้างคะอย่างแรก
เอาให้เดิน
6 นาที
6 นาทีแล้วก็กลับมาวัดใหม่
อืม อ่า
นะคะแล้วก็จะได้ดูว่า ความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดนี่เป็นยังไงถ้าน้อยแสดงว่าเรามีอาการหอบเหนื่อยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแลกเปลี่ยนก๊าซของปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ปอด อ่าค่ะ นั้นก็ทำนายภาวะโรคของเราด้วย
ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งที่พบเห็นแล้วคุณหมอก็จะสามารถให้กับสมาชิกของเรามีการทดสอบอย่างเช่นลุกนั่งนับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
30 ครั้งนะคะ ถ้าลุกนั่ง30 ครั้งแล้วค่าออกซิเจนก่อนวัดและหลังวัดนี้มีค่าที่ไม่แตกต่างกันแสดงว่าเป็นไงคะ
สมรรถภาพของปอดอ่า
ของปอดเราดีนะคะแต่ถ้าใครมีเหนื่อยหอบก็ต้องไปเอ็กซเรย์ดูเพื่อดู
จ้ะ จ้ะ
pathology ของโรคนะคะนั้น
ค่ะ
สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราสามารถปฏิบัติได้ที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามนะคะหรือว่าที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะแล้วบุคลากรทางการแพทย์ของเราก็ต้องมีการออกกำลังกายเหมือนกันเพื่อลดความเหนื่อยล้าแล้วก็เพิ่มการทำงานให้มีสมาธิมากขึ้นนะคะอ่ะประเด็นต่อไปนอกจากการออกกำลังกายแล้วคะพี่เมย์
อ๋อในเรื่องที่สองนะคะข้อที่หนึ่งคือการออกกำลังกายอันที่สองก็คือเรื่องการค้นหาจุดแข็งนะคะแล้วก็ความถนัดแล้วก็ศักยภาพของตัวเอง
ค่ะ อืม ทำไมต้องคิดสิ่งนี้ด้วยล่ะคะ
อ๋อ ก็เพื่อเราให้รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นจุดแข็งของเราเราเป็นคนยังไงเรามีความกล้าหาญไหมเราเป็นคนที่อดทนไหมขยันขันแข็งไหมความถนัดเราถนัดด้านไหน
อ่า อืม
ด้านศิลปะหรือว่าด้านคิดคำนวณการคิดวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าศักยภาพของเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนเขาบอกว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ย
ค่ะ
ใช้สมรรถภาพของสมองเนี่ยแค่1 ใน 10เองที่ทุกวันนี้นะคะเรายังใช้ศักยภาพของสมองยังไม่เต็มที่
อืม อืม
นะคะการที่เรารู้จักตัวเองไม่ว่าจะจุดแข็งด้านศักยภาพหรือความถนัดมันจะยิ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับเราแล้วทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพใจที่ดีตามมาด้วยนะคะ
ดังนั้นการฝึกที่ตรงนี้ค่ะที่เริ่มหาจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองเนี่ยมันฝึกได้ง่ายๆเลยคือพี่เมย์ก็คือการที่ว่าเราต้องถามตัวเราเองว่าเรามีความสามารถด้านไหน
ค่ะ
และเรามีความสามารถในระดับใดบางคนอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองแต่จะมีการถาม
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
หรือประเมินสอบถามหรือ
จากคนรอบข้าง
รอบข้างหรือคนในครอบครัวนะคะ
ค่ะ ก็ได้ค่ะจากเพื่อนก็ได้จากคนที่เราไว้ใจก็ได้ค่ะที่เขาสามารถที่จะบอกเราได้ว่าเราถนัดด้านไหนเก่งด้านไหนมีศักยภาพแค่ไหนมากน้อยยังไง
และที่เขาบอกมาแล้วเราก็ต้องเปิดใจยอมรับด้วยนะแล้วก็ประเมินตัวเองด้วยว่าตัวเรานั้นมีศักยภาพตามนั้นจริงหรือไม่นะคะ
นะคะ อืมค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอประเด็นนี้แล้วก็เราก็ค้นหาตัวเราเองแล้วทีนี้สิ่งที่จะมาช่วยทำให้เรา มีสติหรือมีสมาธิได้ดีนะคะยอมรับได้ในสิ่งที่เราค้นหาตัวเองเจอคือการฝึกลมหายใจ
อ๋อฝึกลมหายใจ
ฝึกคลายเครียดเนี่ยทำยังไงมันถึงได้สอดคล้องที่ทำให้เรามองเห็นตรงนี้ได้
อ๋อค่ะ ก็เวลาคนเราเครียดเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เราจะหายใจ
เร็ว
ตื้นแล้วก็ถี่
เร็ว
แล้วก็ตื้นถี่เร็วนะคะแล้ว
อืม ค่ะ
หายใจเหมือนไม่เต็มอิ่มไม่ทั่วท้องอะไรเงี้ยบางคนบอกหายใจรู้สึกว่าไม่เต็มอิ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเครียดเราต้องมาฝึกการหายใจใหม่นะคะโดยการเขาบอกว่าวิธีการหายใจที่ถูกต้องคือการหายใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
ด้วยหน้าท้องทำให้หน้าท้องป่องนะคะไม่ใช่หายใจด้วยหน้าอกนะคะเพราะงั้นมันมีการฝึกอยู่ค่ะ
อ่า ค่ะ ฝึกยังไงครับลองแนะนำให้กับสมาชิกของเราได้ทำกัน
วิธีการฝึกใหม่ๆเนี่ยอาจจะถ้าวิธีการนั่งอาจจะฝึกได้ยากนิดนึงแต่ว่าถ้า
ง่ายๆ ค่ะ อ่า ค่ะ
เราใช้วิธีการนอนแล้วก็ฝึกช่วงใหม่ๆเนี่ยนะคะ นับ 1 2 3 4แล้วหายใจเข้านะคะขณะหายใจเข้าเราก็เอามือวางที่หน้าท้องนะคะเราลองดูว่าเวลาหายใจเข้าเนี่ยท้องเราป่องไหมนะคะแล้วก็นับ1ในใจ2ในใจ3ในใจ4ในใจนะคะลอง
อืม
ระหว่างนี้ก็ลองทำไปพร้อมๆกันก็ได้ค่ะ นับ1 2 3 4หายใจเข้าอยู่นะคะแล้วก็กลั้นไว้ก็นับ1ถึง4เหมือนกันค่ะ1 2 3 4แล้วค่อยๆผ่อนออกช้าๆพร้อมกับให้ท้องแฟบนะคะแล้วก็นับ1ถึง8ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ฝึกวิธีนี้
ค่ะ
สักวันหนึ่งสัก5นาทีเป็นอย่างน้อยนะคะ
ค่ะ
การฝึกอย่างนี้มันจะช่วยทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็ทำให้ ออกซิเจนเข้าปอดเต็มที่นะคะทำให้เราหายใจสะดวกขึ้นแล้วก็ทำให้
อืม
หายใจช้าลงทำให้ความดันโลหิตเนี่ยมันจะต่ำลงนะคะแล้วที่สำคัญคือเรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญที่เราเจอในสมาชิกที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามก็ถือนะก็จะบอกว่าบางทีหายใจไม่เต็มอิ่มหรือบางทีแน่นหน้าอกนะคะ
อืม ค่ะ
นะบางทีก็บอกว่านอนไม่หลับรู้สึกว่ามันกระวนกระวายกระสับกระส่ายก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ฝึกตัวเองนะคะในระหว่างที่อยู่ที่นี่14วันก็คาดการณ์ว่าถ้าฝึกบ่อยๆฝึกได้ดีเราจะทำให้กับตัวเองเรา
อืม ค่ะ ค่ะ จะเกิดความเคยชินนะคะแต่ใหม่ๆอาจจะติดขัดนิดนึง
ได้มากขึ้นพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะนะ
ช่วงแรกๆมันอาจจะยากสักนิดนึงแต่เมื่อฝึกบ่อยๆเข้าทำเป็นประจำมันก็จะช่วยทำให้เป็นชินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อฝึกนิสัยฝึกเรื่องของการหายใจนี้แล้วเป็นกิจวัตรนิสัยนะ สิ่งที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่เราฝึกการหายใจแล้วคืออะไรคะพี่เมย์มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราฝึกลมหายใจแล้วเนี่ยก็คือ การคิดทบทวน
อ๋อ
สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็มองโลกีเนี่ย
คิดทบทวนสิ่งดๆในชีวิตแล้วก็มองโลกในแง่ดีเพราะว่าส่วนใหญ่
อืม
ธรรมชาติของคนเรามักจะมองแต่เรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจ
อืม
นะคะไม่ค่อยมองในเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเพราะงั้นอยากให้ทุกคนใช้เวลาในการทบทวนนะคะ
ค่ะ
ก่อนนอนหรือว่าหลังทำกิจกรรมอะไรเวลาเรามีเวลาว่างก็มาทบทวนดูนะคะว่ามันมีสิ่งอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างในวันนี้สัก4-5อย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งเราทำหลังจากที่เรา หายใจผ่อนคลายแล้ว
ฝึกหายใจแล้วค่ะอืม
แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยนะคะก็ลองทบทวนดูวันนี้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างเป็นเรื่องดีๆมีเราได้ช่วยเหลือคนอื่นบ้างไหมหรือมีใครเข้ามาพูดคุยในเรื่องดีๆกับเราอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญก็คือสิ่งที่เราคิดนั้นต้องเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ ดีล้วนค่ะ
คือมองโลกในแง่ดีก็คือเหมือนกับว่าเอ๊ะปัญหาที่เราเกิดวันนี้เราเจอบางทีอาจจะได้รับข่าวร้าย
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างอย่างเช่น ฉันได้รับผลตรวจวันนี้ บอกว่าฉันติดเชื้อโควิดช่วงแรกแวบแรกก็คือตกใจแล้ว
อ่าใช่
นะ ตั้งสติ
หายใจเข้าออกยาวๆลึก
ให้ดี ฝึกหายใจเข้าออกแล้ว ทบทวนตัวเราเองว่า แล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะ
ๆค่ะ
มีใครที่อยู่รอบข้างกับเราบ้างนะหรือเราวิตกกังวลนะตัวเราติดแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าคนอื่นติดไปด้วยเราจะช่วยเขายังไงนะเราจะทำอย่างไรนะคะสิ่งตรงนี้ถ้าเราคิดทบทวนแล้วก็วางแผนช่วยเหลือการแก้ปัญหาก็จะ
อืม
ทำได้ดีมากขึ้นนะคะเขาเรียกว่ามีสตินะคะและที่สำคัญก็คือการที่เราทบทวนอยู่แบบนี้อยู่เรื่อยๆทำทุกวันทุกวันมันจะเป็นปกตินิสัย และจะทำให้เราเป็นคนใจเย็นขึ้นเป็นคนที่เป็นดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้นะคะพี่เมย์
ค่ะ
ตรงนี้เป็นประสบการณ์ชีวิตจริงๆนะคะต้องใช้นะคะต้องใช้วิธี นะคะทีนี้เทคนิคต่อไปพี่เมย์เราก็มีการว่านอกจากเราจะมองสิ่งที่ดีแล้ว
อ่าการ ค่ะ
การบริหารตัวเองในเรื่องของ
การบริหารเวลาให้สมดุลค่ะ
ค่ะสุขภาพการงานครอบครัว
เอาอืมใช่ค่ะเพราะงั้น
ทำยังไงคะ
เราให้รู้จักแบ่งเวลาในการทำงานก็แบ่งเวลาในการอยู่กับครอบครัวแบ่งเวลาในการดูแลสุขภาพใจสุขภาพกายของเรานะคะไม่ใช่ดูแลแต่ร่างกายแต่ลืมดูด้านจิตใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การทำงานมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคนที่มีศักยภาพเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะขณะเดียวกันสุขภาพเรานะคะไม่ว่าจะด้านร่างกายและจิตใจก็จะต้องดูแลเช่นเดียวกันนะคะในหนึ่งวันเราก็ควรจะแบ่งเวลา
ค่ะ
ในการทำงานสัก8ชั่วโมงนะคะพักผ่อนสัก8ชั่วโมงอีก8ชั่วโมงที่เหลือก็หากิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกับ ครอบครัวแล้วก็ดูแล ที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นอย่างเช่นการออกกำลังกายการฝึกหายใจการผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าการมานั่งทบทวนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในสูตรที่พี่เมย์บอกเนี่ยเป็นเคล็ดลับที่มาแล้วก็เคยได้ยินผู้ใหญ่ท่านกล่าวถึงว่าการที่ว่าคนเรามีเวลาเท่ากันคือ
อืม
24 ชั่วโมงนะคะงั้นการที่คุณจะบริหารกายบริหารใจและบริหารครอบครัวให้ดีมีประสิทธิภาพได้
ค่ะ สมดุล ให้สมดุลค่ะ
สมดุลนะคะก็คือสูตร8
ค่ะ
8นะคะ8 3ตัวก็คือไม่ได้ใบหวยนะคะงวดนี้นะคะ8 3ตัวก็คือทำงาน8ชั่วโมงให้เต็มศักยภาพนะคะพักผ่อนให้8ชั่วโมงนะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่คุณรักและก็ที่สำคัญก็คือนอนหลับให้ดีก็คือนอนหลับให้ได้อย่างน้อย8ชั่วโมงนะคะจะช่วยซ่อมแซมสุขภาพแล้วก็ส่วนที่สึกหรอและเราเคยย้ำกันว่าสมาชิกที่อยู่โรงพยาบาลสนามเนี่ยเรามีการติดเชื้อแต่เราไม่ได้ป่วยในขนาดหนักการนอนหลับจะเป็นการที่ฟื้นฟูสุขภาพใช่ไหมคะพี่เมย์ลองให้เทคนิคนิดนึงว่าทำไมการนอนหลับมันถึงช่วยทำให้ร่างกายเราหายเร็ว
ระหว่างที่นอนหลับก็มีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละคือเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะนี่เมื่อเรานอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่เราเจอปัญหาหรือมี อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามากระทบในชีวิต
อ๋อ
กระบวนการคิดของเราเนี่ยการแก้ปัญหาในเชิงรุกของเราเนี่ย
อ๋อการ คิดแก้ปัญหาเชิงรุกใช่ไหมคะ
คุณพี่เมย์ขามันจะช่วยจัดการยังไงบ้างถ้าเราบริหารจัดการดี
การคิดแก้ปัญหาเชิงรุกก็คือการที่เรารู้จักที่จะมองสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็รู้จักในการวางแผนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยเราจะจัดการกับมันได้ยังไง
ค่ะ
ไม่ใช่รอให้ปัญหามันเกิดมาก่อนแล้วถึงจะมาจัดการทีหลังนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการรู้จักวางแผนล่วงหน้าในการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นหรือแม้แต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราก็มีการวางแผนว่าเราจะจัดการกับมันยังไงนะคะ
ค่ะ และบางปัญหาจะต้องอาศัยระยะเวลาและการรอคอยด้วยใช่ไหมคะต้องอย่าใจร้อนด้วยใช่ไหมคะกระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ทำให้เราต้องฝึกตนเองนะคะ
ซึ่ง ค่ะ อ่าใช่ค่ะ อ่า และ ที่สำคัญก็คือเมื่อเรามีการคิดวางแผนแล้วอย่าลืมลงมือทำนะคะ
ค่ะค่ะ
บางคนมีแผนอยู่ในใจ แต่ไม่กล้าทำสักทีนึงเพราะงั้นปัญหาก็ที่คิดว่าจะแก้ได้กลับไม่โดนไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ
และที่สำคัญก็คือเรารู้สึกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นของเราในชีวิตปัญหาเนี่ยมันเป็นของเรา เราได้แก้ไขมันเอง เราจะเกิดความภาคภูมิใจว่าเรามีคุณค่าในตนเอง ก็คือเรามีการฝึกที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง เราเป็นเจ้าของชีวิตของเราเองวันนั้นปัญหาที่เราเกิดขึ้น เราก็สามารถที่จะทำได้เอง มันก็เป็นการเสริมคุณค่าและความมั่นใจให้กับตนเองด้วยนะคะพี่เมย์ถ้าเรามองตรงนี้แล้ว เราพบว่าถ้าเราแก้ปัญหาได้นะรู้จักจัดการกับปัญหาได้นะคะ
อ่าค่ะ
การมองเห็นโอกาสหรือว่า โอกาสที่เราจะถ้าแก้ปัญหาตัวเองได้แล้ว เราจะสามารถเป็นคนที่สามารถให้คำปรึกษาหรือช่วยให้คนอื่นแก้ปัญหาได้
เราก็จะ ดูแลคนอื่นช่ว ยเหลือคนอื่นได้นะคะก็คือ
หรือเป็นที่ปรึกษา
อาจจะโดยเฉพาะที่อยู่โรงพยาบาลสนามเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถดูแล
ค่ะ
ตนเองได้เราอาจจะมีเวลาในการเผื่อแผ่ในการดูแลคนอื่นๆที่อยู่ร่วมกับเราอย่างเช่นอาจจะเป็นอาสาสมัครเอ่ยหรือว่าเป็นคนที่ช่วยดูแลเก็บจานของกินของใช้ดูแลความสะอาดในห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะช่วยเหลือเพื่อนในการนำทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์กิจกรรมที่ดีๆอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะก็สามารถที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้แล้วที่สำคัญคือเราต้องดูแลตัวเองให้ได้ดีก่อน
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราดูแลตัวเองได้ดีเราก็จะเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นได้นะคะ
และที่สำคัญก็คือว่าสมาชิกที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามนี่ถ้าเป็นจิตอาสาตรงนี้จะช่วยเหลือบุคลากรได้มากเลย
ค่ะ อืมค่ะ
อย่างน้อยๆก็ช่วยดูแลเพื่อนสมาชิกข้างในแล้วก็สามารถที่จะช่วยในการสื่อสาร
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ระหว่างสมาชิกด้วยกัน เพราะว่าในโรงพยาบาลสนามก็มีด้วยกันหลายกลุ่มหลายวัย มีทั้งเด็ก วัยรุ่นนะคะผู้ใหญ่มา
อืม ค่ะ
คนเก่าคนใหม่นะคะ แล้วก็มีทั้งผู้สูงอายุด้วยนะคะ ที่สามารถที่จะช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ได้ด้วยนะคะ และเมื่อเราปฏิบัติตรงนี้ได้จิตใจเราก็จะอิ่มเอิบนะคะ ถ้ามองตรงนี้แล้วก็ ย้อนไปถึงว่าสมาชิกที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีด้วยกัน หลายต่างบ้านต่างครอบครัว
ต่างศาสนาด้วย
ต่างศาสนาด้วยฉะนั้นหลักการทางศาสนาเนี่ย
ค่ะ อ๋อก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันค่ะในเรื่องการปฏิบัติตามหลักศาสนาของแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราปฏิบัติตามหลักศาสนาเนี่ยจะทำให้เรามีสิ่งยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญเรายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเช่นศาสนาพุทธจะพูดถึงเรื่องการเกิดแก่เจ็บตาย
ค่ะ
การเจ็บป่วยการเป็นโควิดการอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การปฏิบัติศาสนาเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะใช่ค่ะ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะคะ
เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจแล้วก็การปฏิบัติศาสนาเนี่ยมันจะช่วยป้องกันไม่ให้เรา ทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำอย่างเช่น
ค่ะ
ไม่เสพสิ่งเสพติดไม่ดื่มของมึนเมาไม่ผิดลูกเมียคนอื่นหรือว่าไม่ฆ่าสัตว์ไม่โกหกไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
นะคะ ซึ่งการปฏิบัติทางด้านศาสนาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็แต่ละศาสนาที่ปฏิบัติ แตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับถึงความแตกต่างตรงนี้ด้วยนะคะของแต่ละศาสนาอย่างเช่นมุสลิมเขาก็จะมีการละหมาดใช่ไหมคะเราก็ต้องมาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ให้ความเคารพหรือให้พื้นที่หรือสัดส่วนที่เขาจะแสดงกิจ่
ใช่ ให้พื้นที ในการปฏิบัติศาสนกิจของแต่ละศาสนาด้วยนะคะในการอยู่ร่วมกัน
ค่ะ ศาสนาด้วย ค่ะเหมือนคนไทยพุทธก็จะ
นะคะ
ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงนี้ปฏิบัติได้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเรานะคะ
อ่าค่ะ
ทีนี้ก็ใกล้แล้ว ทีนี้เมื่อเรามีที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจแล้วการที่เราจะทำกิจกรรมเราอยู่โรงพยาบาลสนาม
อ่าการติด
กับครอบครัวของเราล่ะ
อ๋อการ
เรามีการติดต่อสื่อสารกันบ้างไหมหรือมันมีอะไรที่ทำให้เราเชื่อมโยงหรือรู้ความเคลื่อนไหวของคนในครอบครัวค่ะ
อ๋อ โอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ช่องทาง การสื่อสารมันง่ายค่ะมันจะมีทั้งสื่อโซเชียลเอ่ยทางไลน์เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะคะในการติดต่อกับสมาชิกในครอบครัวก็ถือว่าต่างคนต่างก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
เราอยู่ในโรงพยาบาลสนามเราก็ โทรหาหรือว่าติดต่อไปทางครอบครัวของเรา
ค่ะ
เพื่อจะให้กำลังใจเขาขณะเดียวกันเขาก็ให้กำลังใจกับเราเพราะงั้นการติดต่อสัมพันธ์กับครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกไม่ใช่อยู่คนเดียวเราไม่โดดเดี่ยวนะคะ
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราสามารถที่จะต่อสู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่ออยู่เมื่อสมาชิกในครอบครัวเขาเห็นความเป็นอยู่ของเราที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามแล้วเขาก็จะได้รู้สึกว่าไม่เป็นทุกข์
อ่า สบายใจ อ่าค่ะ
สบายใจแล้วก็ ให้กำลังใจเราจะได้มีใจในการที่จะดูแลตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้หายและก็กลับไปอยู่ที่บ้านได้อย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะ
และสุดท้ายประเด็นสุดท้ายที่เราบอกว่าการที่เราจะอยู่ร่วมกันหลายๆคนเนี่ยมันก็มีนะเขาเรียกว่าอะไรนะสังคม นะแล้วรวมทั้งไม่ว่าจะที่นี่ที่บ้านหรือข้างนอกที่ไหนก็แล้วแต่การชื่นชมคนรอบข้างอย่างจริงใจ
อ๋อค่ะ การชื่นชมคนรอบข้างอย่างจริงใจก็คือไม่ใช่เกิดจากความเสแสร้ง
ค่ะ ค่ะ
ฝึกชื่นชมคนอื่นให้เป็นและที่สำคัญสุดท้ายก็อย่าลืมฝึกชื่นชมตัวเองนะคะนะไม่ใช่ว่าการชื่นชมตัวเองบางคนอาจจะว่าเออหลงตัวเองไม่ใช่นะคะก็คือ
ค่ะ อื ม
นอกจากชื่นชมคนอื่นต้องรู้จักชื่นชมตัวเองด้วยว่าเรามีข้อดียังไงจุดอ่อนจุดแข็งของเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเช่นเดียวกันในการชื่นชมคนอื่นก็ชื่นชมในสิ่งที่ดีๆที่เขาแสดงออกมาหรือชื่นชมสิ่งดีๆที่เขาปฏิบัติต่อสมาชิกที่อยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเคเลยสำหรับวันนี้เราก็คิดว่าประเด็นที่เรานำมาฝากเนี่ยก็จะคงจะเป็นเคล็ดลับในการที่จะเราจะดูแลสุขภาพใจของเรานะคะให้ดีได้อย่างไรนะคะเขาบอกว่าต้องเริ่มต้นจากการที่เราต้องใส่ใจตัวเอง
ใส่ใจในสิ่งที่เราพูดกันมาทั้งหมดนะคะรวมๆแล้ว
อืม ค่ะใส่ใจตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างนะคะแล้วก็มีใจที่เอื้อเฟื้อนะคะต่อคนรอบข้างด้วยนะคะนั้นสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะจากกัน เราจะสรุปประเด็นสั้นๆที่เราคุยกันมาวันนี้พี่เมย์ว่า
อ๋อข้อที่หนึ่ง
อ่า ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ
ข้อที่สอง
ศักยภาพเจียระไนให้ล้ำเลอหาให้เจอความถนัดแล้วพัฒนา
ข้อที่สาม
ฝึกลมหายใจเพื่อผ่อนคลายเครียดบรรเทาเบาสบายใจหรรษา
ข้อที่สี่
ทบทวนสิ่งดีๆในชีวา มองโลกด้วยดวงตาสุนทรี
ข้อที่ห้า
จัดเวลาเพื่อสุขภาพชีวิตงานบริหารสมดุลพูนสุขศรี
ข้อที่หก
แก้ปัญหาเชิงลุกถูกวิธีสติมีจัดการด้วย ชาวปัญญา
ข้อที่เจ็ดค่ะ
มองสิ่งดีแก่คนอื่นหยิบยื่นเมตตาธรรมล้ำเลอค่า
ข้อที่แปดค่ะ
เรียนรู้ศาสนานำชีวาให้ยึดหลักเป็นหลักชัย
ข้อที่เก้าค่ะ
ให้เวลาสมาชิกในครอบครัวยิ้มหัวกันเป็นนิจจิตแจ่มใส
และสุดท้ายข้อที่10ค่ะ
ชื่นชมคนรอบข้างอย่างจริงใจ ปฏิบัติได้เห็นผลดีสุขีเอ่ย
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ